สำหรับวันนี้เนาะเราจะมาทำ งานเนาะเป็นกิจกรรมลองเป็นผู้ประกาศข่าวสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะ เอาข้อมูลจากครั้งที่แล้วนะคะ มาทำงานต่อเนาะโดยที่เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะเราได้ทำข้อ 1 กับข้อ 2 ตามนี้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยควรจะให้ทำเป็นข้อ 3 นะคะ โดยที่ให้ทำในคาบเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มเดิมนะคะ แล้วก็จัดทำงานนำเสนอเนาะเป็นอาจจะเป็นสื่ออะไรก็ได้นะคะ ในรูปแบบที่ทางในกลุ่มของเราสนใจได้เลยนะคะ เพื่อนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการอภิปรายครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันแต่ละกลุ่มอะค่ะจะมีตัวแทน1คนเนาะที่ตอบข้อมูลลงใน Google Form นะคะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ตอบออกมาค่ะ มันจะถูกส่งไปในอีเมลของคนที่ตอบนะคะ ที่เป็นตัวแทนกลุ่มเนาะถ้านักเรียนไม่ได้บันทึกข้อความที่นักเรียนตอบไว้อะค่ะ ก็คือไปหาในอีเมลได้เลยนะคะ จะเป็นอีเมลจาก Google Form เนาะ ทีนี้เราก็ใช้ข้อมูลจาก Google Form นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ครูอันน่าจะส่งคืนกลับไปให้นะคะ ในการจัดทำเป็นสื่อนำเสนอนะคะ ทีนี้สื่อเนี่ยจะทำรูปแบบไหนก็ได้เนาะอย่างที่บอกนะคะ นักเรียนจะทำเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะคะ ก็คือเป็นแบบใส่ไอคอนนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนำเสนอสาเหตุ เนื้อหาข่าวย่อๆเนาะสาเหตุนะคะ ผลกระทบแนวทางแก้ไขปัญหา ในบทบาทต่างๆเนาะหรือถ้าใครอยากทำเป็นวิดีโอเล่าข่าวหรือทำเป็นบทบาทสมมุตินะคะ เป็นรายการโทรทัศน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าจะทำเป็นผังมโนทัศน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยครูอันได้เขียนไว้แล้วว่ามีโปรแกรมไหนที่แบบแนะนำนักเรียนบ้าง นักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งเหล่านี้ก็ได้นะ นักเรียนใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ หรือสิ่งที่ตัวเองสนใจได้เลยเนาะ แล้วก็เลือกรูปแบบสื่อที่ตัวเองจะทำเนี่ยแบบไหนก็ได้นะคะ อาจจะบอกครูอันนิดนึงว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำสื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาคุณครูอันนะคะจะเอางานของทุกกลุ่มไปให้เพื่อนในห้องดูนะคะ แล้วเราจะประเมินชิ้นงานกันนะคะ โดย ชิ้นงานเนี่ยนะคะจะถูกประเมินโดยคะแนนจะมาจาก2ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะคือมาจากครูอันเองนะคะ เกณฑ์การประเมินเนี่ยก็คือมีทั้งหมด10คะแนนนะคะครูอันจะใช้4เกณฑ์นี้เนาะก็คือมีความถูกต้องครบถ้วนของเนื้อหา ความตรงต่อเวลา ความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงาม แล้วก็ความน่าสนใจของการนำเสนอนะคะ ทีนี้ขอพูดนิดนึงว่าการนำเสนอเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนมาพูดหน้าชั้น หรือว่าให้นักเรียนอัดวิดีโอใด ๆนะคะ ความน่าสนใจของการนำเสนอคือรูปแบบในการนำเสนอสื่อนักเรียนอะว่ามันน่าสนใจพอหรือเปล่านะคะ แบบว่า ถ้านักเรียนเลือกทำเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ย ถ้าเป็นคลิปวิดีโอแบบมานั่งอ่านเนื้อหาให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหม แต่ถ้านักเรียนแบบมีการแบบว่าขยับเขยื้อนนิดนึง มีการแบบว่าเขียนบทที่จะพูดมาก่อนเนี่ย มันก็อาจจะน่าสนใจมากขึ้น นะคะ แต่ถ้าทำเป็นแบบว่าอินโฟกราฟิก หรือทำเป็นผังมโนทัศน์แบบนี้ค่ะ นักเรียนก็น่าจะต้องมีการจัดรูปแบบเนื้อหาให้มันน่าสนใจนะคะ ต่อไปนะคะข้อคะแนนจากส่วนที่2เนาะจะเป็นการประเมินจากเพื่อนในชั้นเรียนนะคะ อันนี้นักเรียนทุกคนจะต้องเข้าไปให้คะแนนเพื่อนแต่ละกลุ่ม เดี๋ยวครูอันจะทำแพลตฟอร์มจะทำวิธีการลิงก์ในการให้คะแนนให้นะคะ โดยที่นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะให้คะแนนเพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ย1ถึง10นะคะ แล้วก็ให้เขียน 2 ประเด็นด้วยกันก็คือ I like กับ I wish นะคะ สำหรับ I like เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนชอบในงานของเพื่อนนะคะ ว่าเฮ้ยกลุ่มเนี้ยเขามีการจัดรูปแบบ ข้อความที่น่าสนใจอย่างเงี้ยชอบจังเลยนะคะ หรือว่าเฮ้ยกลุ่มนี้มีการใช้โทนสีที่ค่อนข้างเข้ากัน ดูน่าสนใจแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออื่นๆเนาะ ส่วน I wish นะคะก็คือสิ่งที่นักเรียนอยากแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะคะ ในเชิงบวกเนาะเราจะไม่บอกเพื่อนว่าอุ๊ยอันเนี้ยไม่ดีเลยนะคะไม่เอานะคะแบบนั้นเนาะมันอาจจะไม่ดีจริงๆแหละเนาะแต่ว่าให้นักเรียนช่วยแนะนำเพื่อนด้วยว่า ถ้าทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นนะคะ ควรจะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีฟ้าไหมเพื่อให้มันเข้ากับภาพรวมของงานทั้งหมด ประมาณนี้เนาะเราจะไม่ตำหนิเราจะไม่บูลลี่กันนะคะ แต่เราจะแนะนำเพื่อให้งานมันดีขึ้นเนาะโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงเนาะนักเรียนไลน์มาใน Line Official ได้เลยนะคะ ใน Line Official ครูอันตอบเองนะทุกคน โอเคค่ะ